สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันพุธที่ สามสิบ เมษายนนะคะ ช่องพระดีดีค่ะ อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พร้อมกรอบทองนะคะ สวยๆนะคะ แบ่งปันองค์ละ สามร้อย บาทค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ กดเพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีแบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็มีแบบโอนนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นพระสมเด็จ พร้อมกรอบกันน้ำนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นลงรักนะคะ ลงรักทาทองค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขสองนะคะ นี่นะคะ เนื้อหาแตกลายงาสวยๆนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ กดเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็เพิ่มไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ เนื้อหามวลสารชัดๆนะคะ สามค่ะ หมายเลขสามนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ หมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่นะคะ หมายเลขสี่นะคะ หมายเลขห้าค่ะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นคราบไข่นะคะ ลงรักเนื้อแตกลายสวยๆนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเนื้อแตกลายค่ะ หมายเลขหกค่ะ หมายเลขหกนะคะ เจ็ดค่ะ แบ่งปันนะคะในราคาองค์ละสามร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ พระสมเด็จสวยๆนะคะ เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสองหน้านะคะ หมายเลขเจ็ดนะคะ เนื้อออกอมเหลืองนะคะ แปดค่ะ เนื้อเก่าๆสวยๆนะคะ เม็ดมวลสารชัดๆนะคะ หมายเลขเก้าค่ะ คราบไข่นะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ เก่าๆสวยๆนะคะ ข้างอยากข้างหลังนะคะ ก็จะเป็น ปั๊มเป็นตายางนะคะ หมายเลขสิบค่ะ หมายเลขสิบนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ สิบเอ็ดค่ะ นี่นะคะ พิมพ์ทรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อจอกอมเหลืองนะคะ อมเหลืองอมน้ำตาลนะคะ ได้ไปพร้อมกรอบกันน้ำสวยๆนะคะ เป็นสมเด็จสองหน้านะคะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบสองนะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นขีดนะคะ สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามนะคะ ไอ้เหี้ยยุงก็จะไหลเนาะ